มูลนิธิ Utokapat ในพระบรมราชูปถัมภ์น้อมนำแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานบริหารจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ จัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ ฉบับการ์ตูน ประจำปี 2563 มารู้จักกับพระเอกนางเอกกันเถอะ
เราคือพี่กบ ผู้นำพาเด็กๆเข้าสู่การเรียนรู้ที่จะอนุรักษ์ลำน้ำและผืนป่า ด้วยปาฏิหาริย์ข้ามมิติแห่งเวลา เปิดเผยให้เห็นถึงปัญหาชวนท้าทาย จนกระทั่งค้นพบกุญแจแห่งความสำเร็จ
ผมเด็กชาย ผู้มีความสนใจใฝ่รู้ ชอบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆ แม้จะชอบเอาแต่ใจตนเอง แต่ก็เรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับทุกคน
ส่วนหนู เด็กหญิง ถึงตัวจะเล็กบอบบาง มีอารมณ์อ่อนไหวกับสิ่งรอบตัว ก็ยินดีที่จะผจญไปในโลกกว้าง ด้วยรอยยิ้มและความกล้าหาญในแบบของเด็กๆ
บ้านห้วยปลาหลด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จัดการป่ายั่งยืน
เรากำลังอยู่ที่ไหน อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นมากๆเลย
นี่คือป่าต้นน้ำที่มีความสมบูรณ์ทางชีวภาพ พื้นที่หมู่บ้านห้วยปลาหลด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
สมบูรณ์ทางชีวภาพ คืออะไรคะ
ดูนั่นสิ ป่าที่มีความสมบูรณ์ พอที่สัตว์นานาชนิดจะอาศัยอยู่ได้อย่างดี นี่ละความสมบูรณ์ทางชีวภาพ
ฮ่า นั่นป่าต้นน้ำเหรอ
ใช่ซะที่ไหน นั่นน่ะคือฝายชะลอน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคและการเกษตรต่างหากล่ะ
แล้วโน่นล่ะคะ
โน่น ชาวชุมชนกำลังกระจายน้ำภายในแปลงเกษตรด้วยระบบท่อมินิสปริงเกอร์ มีการปลูกพืชหมุนเวียนตามฤดูกาลและปลูกพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้หลักให้กับชุมชน เช่น กะหล่ำปลี บรอกโคลี ปวยเล้ง ผักสลัด ผักชี กาแฟ และยังมีผลิตผลจากป่าวนเกษตร เช่น ลูกเนียง ผักกูด อะโวคาโด หน่อไม้ กาแฟ ลงไปเยี่ยมชมหมู่บ้านกันหน่อย เตรียมตัวลงแล้วนะ
โห ไม่นุ่มนวลเลยอะ
อุ๊ย
โอ๊ย เจ็บนะเนี่ย หัวโนเลย เจ้าคือกบใช่ปะ
อะเจ้าคือเกียรติแล้วเมืองเหนือใช่ปะ
ใช่แล้วเราคือเขียดแล้วเป็นกบที่เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้วเพราะที่อยู่อาศัยคือต้นน้ำอันชุ่มชื้นถูกทำลายนี่ถ้าชาวชุมชนไม่ร่วมกันอนุรักษ์ให้กลับมาดีดังเดิมได้สงสัยพวกเราจะตายอย่างเขียดซะแล้ว บัดนี้พวกเขียดอย่างเราไม่ต้องกังวลแล้วเพราะป่ามีสภาพสมบูรณ์เพราะชาวบ้านช่วยกันดูแล อ้าวลูกๆออกมาสวัสดีพี่ๆเขาหน่อยสิ
หวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
โห น่ารัก
ใช่จะมีแต่เขียดอย่างพวกเราเพื่อนๆเช่นลิงเก้งและนกป่าหายากก็กลับคืนสู่ถิ่นเดิมแถบนี้กันหมด แม้แต่พันไม้ที่หายไปเช่นไม้มณฑาไม้ยางก็กลับมาแตกหน่องอกงามอีกครั้งเพราะการมีส่วนร่วมในการดูแลป่าโดยแบ่งพื้นที่ป่าให้แต่ละคนดูแล แต่ไม่ใช่การครอบครองสิทธิ์อย่างแท้จริง
โอ้ยปลื้ม
พาลูกๆเข้านอนก่อนนะ ได้เวลาของเด็กๆแล้วหวังว่าจะได้พบกันอีกบ๊ายบาย
น่ารักอ่ะ
โชคดีเด็กๆน่ารักนี่ฝันถึงลุงกบบ้างนะ
แงะท้องร้องดังเลยหิวจัง
ดังไปไหมอ่ะ เฮ้เราไปหาของกินในตลาดของชาวบ้านกันดีกว่าโหมีของจากการเกษตรตรึมเลยอะ
ไปด่วนเลยหิว
ว้าว บวบงามจังเลย
กินได้ปะเนี่ย
นี่หน่อไม้ไผ่ลาย หนูต้องนำไปปรุงก่อน ผัดหรือแกงก็ได้นะจ๊ะ
รอไม่ไหวแล้วครับท้องมันร้องว่าหิวหิว
เอาละ รู้แล้วเราเดินทางย้อนมิติสู่อดีตของห้วยปลาหลดในเวลาอาหารเช้าดีป่ะเพื่อจะได้ทานอาหารพอดี
เป็นความคิดที่ดีเยี่ยมไปกันเลยดีกว่า
จงย้อนอดีตไปในเวลาอาหารบ้านห้วยปลาหลด พื้นนี้เด้งดีแฮะ
ลงมาได้นุ่มนวลขึ้น
คราวนี้ลงมาในที่นุ่มๆ ไม่เจ็บเลย
เวลาอาหารหรือเปล่า
ว้า
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ย้อนมาหลายล้านปีรีบไปจากที่นี่เร็ว เวลาอาหารของไดโนเสาร์
ไรวะ
ไรวะ
เกือบแย่
คราวนี้ย้อนมาถูกต้อง เอ๊ะ นี่ก็เวลาอาหารเช้าพอดี
ไปหาข้าวกินก่อนเถอะหิวอ่ะ
อ้าวพวกเด็กๆทำอะไรกันอยู่ขึ้นมากินข้าวกันก่อนไหมล่ะ
อาโชคดีแล้วเรา
เห็นมากบว่าแล้ว มาได้เวลาข้าวเช้าพอดิบพอดีเลย
โทษทีนะมีแค่น้ำพริกจิ้มกับข้าวเหนียวกินด้วยกันนะ
กินกันแบบนี้จะอิ่มเหรอครับ
ที่เราเจอสภาพแบบนี้เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ทำไร่เลื่อนลอยตัดไม้ทำให้ป่าเสื่อมโทรมดินเสื่อมสภาพเกิดความแห้งแล้งไปทั่ว ชาวกะเหรี่ยงชาวมูเซอร์อาศัยอยู่ด้วยการปลูกฝิ่น ดินหมดสภาพ ปลูกอะไรแทบไม่ขึ้น แหล่งน้ำตอนนี้เริ่มแห้งขอด ตอนนี้ทุกคนเห็นปัญหาจึงเริ่มลงมือแก้ไข โดยมีผู้นำชุมชนดำเนินงาน
งั้นพวกเราก็ยังมีความหวังอยู่ พี่สองคนสบายใจได้ ขอให้ชาวบ้านรวมตัวกัน งานยากแค่ไหนก็สำเร็จ
โชคดีนะ
ลาละนะ
ลาแล้วนะ
พวกเรามาจากอนาคต ก็รู้ว่าหมู่บ้านนี้จะกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง แต่อยากรู้จังว่าชุมชนร่วมกันทำยังไง
ก่อนอื่นผมขอบอกว่า ผมหิว
เออ
กินนี่แก้หิวไปก่อนไหมครับ ลูกพลับแช่อิ่ม
ขนมหวานที่ทำจากพืชเกษตรที่พวกเราเริ่มทดลองปลูก ลองชิมดูนะเด็กๆ
อากำลังหิวเลยขอบคุณมากครับ
ชิมด้วย
อ้ำว้าวอร่อยแล้วก็หอมด้วยอะครับขอกินหมดกล่องเลยนะครับ
ได้เลย
ชาวบ้านบอกว่ามีปัญหาดินหมดสภาพทำไมยังปลูกพืชเกษตรได้ล่ะครับ
ถูกแล้วครับ บ้านเรามีปัญหาจากป่าถูกทำลาย และการปลูกฝิ่นค้าฝิ่น ดินก็หมดสภาพ แล้งขนาดต้องแย่งน้ำกัน ถึงขั้นวิกฤต ต่อมาเมื่อไม่นานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชกระแสให้ปลูกพืชที่ทำแทนฝิ่นเป็นรายได้ เป็นการนำไปสู่การรักษาป่า สร้างแรงบันดาลใจครั้งสำคัญ
จากนั้นชาวบ้านก็ปลูกกาแฟผสมในพื้นที่ อีกทั้งยังปลูกผัก เช่น มะระหวาน ฟักแม้ว ที่ให้ผลตลอดปี สร้างรายได้แก่ชุมชน
ชาวบ้านแบ่งขอบเขตการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่า เช่น ป่าชุมชน และป่าอนุรักษ์ มีการกำหนดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวผลผลิตในป่า เพื่อให้ป่ามีเวลาฟื้นฟูตนเอง
ก่อนจากกัน ผมมีต้นกล้าจากแปลงเพาะพันธุ์มาฝากน้องๆ เพื่อนำไปปลูกครับ นี่คือต้นอ่อนพลับ
รสอร่อยหวานด้วย
เออดีเลย ลาก่อนนะ เรารู้ว่าความพยายามของชาวชุมชนต้องสำเร็จแน่นอน
ขอบคุณที่อวยพรเรานะ
นี่ไม่ใช่คำอวยพร แต่เรามาจากอนาคต
กลับสู่มิติปัจจุบันไปกันเถอะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เหมือนจะลืมกล่าวลาใครบางคน
ลุงกาบลุงกาบ พวกเราลูกหลานเขียดแล้ว มีที่ระลึกจะฝากให้ลุงด้วย นี่มงกุฎดอกหญ้า
แด่เจ้าชายกบของเรา
เพื่อเตือนความทรงจำในการต่อสู้เพื่อผืนป่า เพื่อความสมบูรณ์แห่งต้นน้ำของเรา
ลาแล้วนะ เขียดแล้วน่ารัก
ซึ้งใจจัง
เห็นการร่วมใจของทุกคนแล้วทำให้รู้ว่าผืนน้ำผืนป่ายังมีความหวังฟื้นคืน เอ๊ะ เราจะไปเที่ยวไหนต่อดีนะ
ไปไหนก็ได้ ขอให้มีของกินละกัน
ไปที่ที่ชุมชนร่วมมือร่วมใจ สู้เพื่อน้ำ เพื่อป่าและสิ่งแวดล้อมนะคะ
เทิดด้วยธรรม
เทิดด้วยธรรม
เราทำได้
เราทำได้
เฮ้